ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วรดาก็มาแล้วนะคะ มาตลาดนะคะ มาตลาดก็ ปกตินะคะ มาปกติแต่คนไม่ปกตินะคะ เพราะว่าวรดารู้สึกไม่สบาย2 วันนะคะ2 วันไม่ได้ลงตลาดนะคะ นอนพักเป็นไข้หวัดลงคอเนาะเสียงยังไม่ดีเลย หลังจากที่ไปช่วยงานของอันหลานชายที่ขึ้นบ้านใหม่ที่วานอนเนาะแต่ก่อนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายอยู่แล้วละค่ะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า แบบ จะเป็นไข้นะคะ แต่ก็กินยารัดไว้แต่มันก็ไม่อยู่เนาะพอไปงานมาก็หนักเลย นอนงอม2 วันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจสินค้า หากท่านใดอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะวรดามาเปิดร้านปกติแล้วนะคะ แต่อาการนี่เหนื่อยนะคะ2 วันนอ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 นไม่ได้ทำอะไรกินยา คุณหมอก็แบบว่าให้เป็นยาพักผ่อนเนาะเป็นยาพักผ่อนนอนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็หนาวสั่นนะคะ หนาวหนาวหนาวสั่น ลูกสาวก็บอกกลัวเป็นไข้หวัดบีไข้หวัดอะไรคุณหมอก็บอกไม่ได้เป็นไข้หวัดพวกนั้นเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนฟ้าตกฝนลงทุกอย่างคนเรามันก็แพ้เนาะแพ้อากาศแบบนี้แล้วมันก็แพ้ ทุกอย่างมันก็แพ้ทุกอย่างมันก็ไปตามสังขารเนาะคนเราสุขภาพมันก็เป็นไปตามเนื้อหาเนาะ ตื่นมาก็ รู้สึกวันนี้ดีขึ้นแล้วก็มีภาระต้องมาเปียแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆตั้งกลุ่มแชร์กันเปียทุกวันที่10นะคะ ทุกวันที่10แต่ ไม่ได้เปียนะคะ เพราะว่าวรดาไม่ลงมานะคะ ก็เลยต้องลงมาวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากได้สินค้าก็ทักทายกันเข้ามาเนาะเพราะว่าวรดาก็ ไม่ได้ตอบท่านทุกคน แต่ก็มี 2-3 ท่านนะคะ ที่ซื้อสินค้าโอนเงินมาแล้วให้วรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ วรดาก็จะจัดของส่งให้ท่านทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เนาะจะมาแบบฝืนๆนะคะฝืนๆเพราะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เราก็เพลีย นะคะ เดี๋ยวก็จะกินข้าวนะคะ ตอนนี้กินข้าวแล้วก็จะจัดของ แล้วก็ลงคลิปให้ท่านถ้ามีเวลานะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเราก็มีเหมือนเดิมนะคะ สินค้าของเรานะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาก็มาพบกับท่านเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้วรดาก็เอาไมค์มาใช้นะคะ เพราะว่า เสียงมันรบกวนมากเนาะพอดีเห็นไมค์ยี่ห้อหนึ่งโฆษณาขายตัดเสียงก็เลยให้ลูกสาวสั่งให้ก็เลยมาทดลองดูขอให้พ่อแม่พี่น้องเปรียบเทียบให้หน่อยนะคะ ที่ระหว่างว่าเราใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์เสียงรบกวนมีมากมายไหมนะคะ สินค้าเราในร้านก็มีเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรทักทายเข้ามานะคะวรดาก็จะมายกให้ท่านนะคะนี่ค่ะ เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ มีนะคะวรดาจะให้ท่านดู แบบในร้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกคลิปขึ้นนะคะ หากท่านใดอยากได้เสื้อผ้าอันไหนนะคะ ท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกชิ้นทุกอย่างทุกอันนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันโอเคนะคะ เรามีขายนะคะ เนี่ยเป็นชุดแสกนะคะ ชุดแสกเราขายเพียง700 บาทเท่านั้น ช่วงนี้เราไม่ได้ขายราคาแพงนะคะ ขายถูกๆ อันนี้เสื้อนะคะ เสื้อกิจรดาเราก็ขายราคาตัวละ1,000เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้เราจัดโปรอยู่นะคะ เสื้อในชุดตัวละ1,000 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะกระโปรงตัวนี้วรดาก็จัดโปรนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ ปกติตัวนี้ขายไปเลยขายไป990นะคะ เป็นผ้าเนื้อละเอียดงาม ช่วงนี้วรดาขอจัดให้ท่านนะคะ850 ผ้าไม่อัดกาวนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ในหุ่นนี้จะเป็นอัดกาวตัวละ1,000ก็จัดโปรไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วรดาจะให้ท่านดูบรรยากาศในร้านนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศตลาดนะคะ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนวรดาก็เป็นไข้หวัดด้วยนะคะ ไม่ได้ลงมา2 วันนะคะ ดูข้างนอกนะคะ ไม่ค่อยมีผู้คนเลยเนาะ แดดแจ่มนะคะ วันนี้แดดแจ่มนะคะ โอเคนะคะ แดดแจ่มให้ท่านดูในตลาดด้วยนะคะ ทางนู้นก็มีนะคะ คนกำลังเดินมาหากท่านจะได้สินค้าอะไรก็ทักทายกันนะคะ เสื้อตัดมาใหม่ๆก็มีนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เราก็มีสินค้าตามปกติของเรานะคะ หากท่านอยากได้อะไรท่านทักทายมานะคะ เป็นเสื้อ ที่เสื้อยืดก็มีนะคะ เสื้อยืดก็มีนะคะ เป็นกระเป๋ามี ท่านอยากได้อะไรท่านทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอน วันนี้เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ เรามาจัดให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ทุกผืนทุกชิ้นนะคะ เป็นผ้าแพรด้ามก็มีนะคะ ผ้าแพรด้ามก็มีนะคะ ผ้าแพรด้ามก็มีนะคะ เป็นเสื้อยืดก็มีทุกอย่างนะคะ เป็นเสื้อแบบอันนี้ก็เพิ่งตัดมาใหม่วรดายังไม่เอาขึ้นเลยนะคะ ช่างเพิ่งเอามาส่งนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เพิ่งเอามาส่งเดี๋ยวจะเอาขึ้นนะคะ วันนี้เราก็จะเคลียร์ของให้ลูกค้าที่ซื้อแล้วนะคะจะมีลูกค้ามาหน้าร้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขายของนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาทักมาทายนะคะ แล้วก็อยากได้อะไรก็เอฟแล้วก็ทักมานะคะ วรดายินดีที่จะดูแลท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่เมตตานะคะ วันนี้ก็มาขอแจ้งข่าวว่าเปิดร้านปกติแล้วนะคะ ท่านอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ